แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ออย ปิยธิดาโพทองค่ะ รองอันดับสอง มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ก็คือรองพี่อิงฟ้านั่นเองเนาะ
อ่ะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสาวงามที่ขอประกาศตัวเลยว่าปีหน้ามิสแกรนด์เจอกันแน่นอน
เจอแน่นอนค่ะ แต่ว่าภาคไหนขอดูอีกทีนะคะ ดูความแบบความสะดวกความพร้อมของเรา แล้วก็ดูว่าแต่ละภาคเนี่ยคู่แข่งเป็นยังไง เราจะได้ทำการบ้านถูกค่ะ
อืม ทำไมถึงยังอยากจะมาประกวดเวทีมิสแกรนด์ต่อ
ออยรู้สึกว่าเวทีมิสแกรนด์เป็นเวทีที่เป็นตัวเองได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็มีสิทธิเสรีภาพในการแบบออกเสียงในการใช้สิทธิ์ของเราแบบเราเป็นตัวเองได้เต็มที่
อืม
เราไม่ไม่ต้องแบบพยายามเป็นคนอื่น เป็นตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยออยรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็
อืม
ดีมากเลยค่ะ
จากการแข่งขันในปีนี้จะเห็นได้ว่านางงามค่อนข้างแข่งขันกันสูงมาก แบบนี้เราต้องเตรียมพร้อมอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ใช่ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างแบบแข่งขันกันสูงมากๆ ซึ่งปีหน้าเนี่ยออยรู้สึกว่าปีนี้มันหินแล้วใช่ไหมคะ ปีหน้าเนี่ยมันก็น่าจะยิ่งหินขึ้นไปอีก
อืม
คนที่แบบเก่งๆจะมาเยอะกว่านี้อย่างเอลซ่าเนี่ย
อืม
มาแน่เห็นไหมพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งมีแต่แบบตัวเต็งๆทั้งนั้นเลย ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่กลัวหรอกเออ
อ่ะ
เราไม่กลัวเรามาทำการบ้านนะคะ ก็ดูว่าเขาเนี่ยมีข้อดีอะไรนะคะ แล้วเราเนี่ยมีข้อเสียอะไร แล้วก็ไปปรับ
อืม
เพราะว่ายังมีเวลาอีกเยอะเลยกว่าจะถึงรอบปีหน้าค่ะ
อืม โดยส่วนตัวนะ ตอนนี้เรามองว่ามองว่าตัวเราเองเนี่ยยังจะต้องปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอะไรตรงไหนที่มันเป็นพิเศษไหม
ก็อาจจะเป็นเรื่องการพูดเนี่ยค่ะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง งงใช่ไหมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึง ก็คือแบบเราอะเรียบเรียงคำพูดไม่สวยใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อน้ำหนักตัวเยอะ
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยเก่งภาษาใช่ค่ะ
อืม
ประมาณสามเรื่องนี้ที่กังวล ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยมั่นใจ
อ่า
performance อะไรก็คิดว่าเลิศได้
อ่ะ ฝากขอกำลังใจ
<laughs> ค่ะ
แฟนๆนางงามสร้างฐานแฟนคลับสนับตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะคะ เพราะว่ามิสแกรนด์ไม่ได้มีแค่ แอล จี บี ที คิว แล้วนะคะ จะมีหญิงแท้ชายแท้นะคะ ทุกคนค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคน พี่ๆแม่ๆน้องๆอ่ะพูดรวนอีกแล้วนะ เอาใหม่ ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
อ่า
ฝากออยด้วยนะคะ ออยปิยธิดาโพทอง หรือว่าออยไข่เจียวนั่นเอง ถ้าเกิดทุกคนจำได้นะคะ ปีหน้าออยจะมาเป็นปีสุดท้ายแล้ว แล้วออยก็เข้าห้าแน่นอน ทุกคนรอดูได้เลย แล้วออยจะคว้ามงกุฎ
อ่ะ ให้นางอีกทีหนึ่งอ่ะ <laughs> ฉันเชื่อแล้วว่าเธอ
เชื่อยัง นี่ที่วันนี้มันพูดเยอะมากนะวันนี้คือเยอะที่สุดอีก
นี่ ออยเธอต้องบอกว่า ฝากฝากพ่ออ่าฝากแฟนๆนางงามเป็นกำลังใจให้และรับรองว่าเจอกันแน่นอนปีหน้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม
เออ นั่นแหละ
แค่นั้นแหละลูกเอ้ย
ทำไมมันพูดยากพูดอย่างอุ้ยตายแล้ว เอาใหม่
เจอเหมือนกัน เอาใหม่
ฝากนะคะ ปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เจอกันแน่ รู้ไหมทำไมหนูไม่พูดหนูจำปีหน้าไม่ได้
เออ
รู้ไหมว่าปีหน้าหนูเข้ามาจะเป็นแบบไหน แบบน้ำเพชร สลวนนะคะ นิดนึงค่อนข้างสลวน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อแฟนแฟนคลับนะคะ พูดไม่ค่อยชัดด้วยอ่ะ
เออ
เออ เอาใหม่ เอาใหม่
อ่ะ เอาใหม่อ่ะอีกทีนึงอ่ะ
อ่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ ทุกคนด้วยนะคะ ปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เจอกันแน่ค่ะ เออโอ้โอ้อ่ะ
เออเออเพิร์ทแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะจากเพจ Lady Society ค่ะ เพิร์ทนะคะณัฐการกุลชยวนัทว่าที่ผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
อันนี้ confirm แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
confirm คนแรกเมนแรกของบอสที่พูดเลยค่ะ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจที่เฮ้ยฉันอยากจะมาประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์
จริงๆ เป็นเวทีที่ตัดสินใจตั้งแต่เวทีแรกที่ลงเราลง Miss Grand เป็นเวทีแรก
อืม
เวทีสุดท้ายที่เราอยากจะจบก็อยากเป็นสิ่งที่เราจากมาแล้วเพิร์ทคิดว่าเวทีเนี้ยค่ะ
อืม
เหมาะกับเพิร์ทเหมาะที่สุดแล้ว
อืม อืมส่วนตัวเรามองว่าเสน่ห์ของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์มันคืออะไรคะ
ส่วนตัวคิดว่าเสน่ห์ของมันคือ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ magnificent ขนาดนั้น เราสามารถเป็น ordinary girl ได้
อืม
แต่ว่าเราจะมีความพิเศษเฉพาะตัว แล้วเราจะได้เห็นเสน่ห์ของผู้หญิงในหลากหลายรูปแบบ
อืม
รวมถึงระบบค่าของเรานี่ก็เป็นเสน่ห์ของ Miss Grand ตั้งแต่แรก ๆเลย
อืม
เพิร์ทคิดว่า Miss Grand Thailand นะคะเป็นเป็นเวทีที่ทำให้เห็นคุณค่าของผู้หญิง
อืม
ทุกทุกคนในแต่ละบริบทอย่างสมบูรณ์
อืม เพิร์ทเอาจริงๆแอบกลัวไหมเพราะว่าปีเนี้ยถ้าจากเราได้เห็นการแข่งขันตั้งแต่ต้นตั้งแต่เก็บตัวมาแข่งขันค่อนข้างสูงแล้วแบบนี้ปีหน้าล่ะคะ
อ่าใช่ ปีหน้าถามว่าแอบกลัวไหมไม่ได้กลัวค่ะ แต่ว่าตื่นเต้น คิดว่าปีหน้าเขาแบบความพี่ณวัฒน์เนาะจัดหนักจัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน ครบ สิบเอ็ด ปีเข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วโอ้โหทีนี้ล่ะ
อืม
มันกระเจิดจ้ากระจ่างใสเลยทีนี้ แบบสับแง่ๆอ่ะคราวนี้มันต้องมาแล้ว
อ่าแล้วเราจะเอาอะไรไปแข่งกับคู่แข่งบ้างคะที่แบบว่าเฮ้ยฉันเนี่ยแหละคือหนึ่งในห้าของปีหน้าแน่นอน
เราก็จะเป็นสาย performance ที่จะควบคู่มากับ brain ของเราอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ซุ่มไปเรียนหลาย ๆ อย่างมาแล้วใช่
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ประกวดระดับจังหวัด ถึงแม้ว่า Miss Grand สองพันยี่สิบสอง จะยังไม่ได้ประกวดนะคะ เพิร์ทเลยคิดว่ามันจะรอถึงปีหน้าไม่ได้แล้ว เราต้องเอาตั้งแต่ตอนนี้แหละ ในเมื่อเรายืนยันแล้วว่าเราจะลง เพราะฉะนั้นใส่เต็มค่ะตั้งแต่วันนี้
อืม เรียกได้ว่าพอถึงเวลานี้คือความพร้อมเราเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
มันต้องเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ได้ เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่พอนะคะ ต้อง เอ็ม สามร้อยค่ะคุณพี่พูดเลย
เอออ่ะฝากขอกำลังใจแฟนๆนางงามรวมถึงฝากช่องทางการติดตามให้เขาได้ไปดูแบบว่าเฮ้ยเราเดินยังไงกิจวัตรประจำวันเราอะไรยังไงบ้างอ่ะ
อ่าได้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามเพิร์ทนะคะที่ Facebook นะคะณัฐการกุลชยวนัทนะคะ ส่วน ไอ จี กับ TikTok นะคะ ก็จะเป็น P T H P E R T H ค่ะ P T H เพิร์ท นะคะ ถ้าใครอยากเห็นเพิร์ทเดินสับๆ เจียวๆ นะคะ แนะนำไป TikTok ค่ะ แต่หากจะเห็นไลฟ์สไตล์ของเพิร์ทนะคะ Lively นะคะ ก็ไปดูที่ Instagram ได้นะคะ แต่ทางที่ดีค่ะ ติดตามสักสามที่เลยนะคะ มันจะปังกว่าเดิมค่ะคุณพี่
โอเค เออขอกำลังใจหน่อย
ขอกำลังใจนะคะจากทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนในปีนี้ ปีหน้าน้องเพิร์ทยินดีต้อนรับทุกคนเข้าด้อมค่ะ รับรองว่าตอบได้แบบทุกวินาทีที่ว่าง เพราะว่าเรารักทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เชียร์หนูเยอะๆนะคะ เพราะว่าเชียร์เราจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ